วันนี้มีความคืบหน้ากับหนี้ของรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับก็มีการเจอกันระหว่างทางฝั่งของคุณคีรีกาญจนพาสนะครับก็ไปกันครบเลยนะฮะทั้งคุณคีรีคุณสุรพงษ์เลาหะอัญญากรรมการผู้อำนวยการใหญ่ ของบริษัทระบบขนส่งมวลชนนะครับพันตำรวจเอกสุชาติวงศ์อนันต์ชัยที่ปรึกษา ก็ไปพบกับคุณชัชชาติผู้ว่ากทมคุยกันประมาณสัก 45 นาทีกว่าๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องแนวทางแก้ไขปัญหาภาระหนี้ของรถไฟฟ้าสายสีเขียว หลังการหารือกันเสร็จก็ออกมาแถลงออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณคีรีไม่ว่าจะเป็นคุณชัชชาตินะครับซึ่งโดยสรุปแล้วนั้นกทมเขาจะดำเนินการ2ขั้นตอนนะครับก็คือเรื่องที่ กรุงเทพธนาคมหรือว่า KT ว่าจ้าง BTS ติดตั้งระบบเดินรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายกทมมอบหมายให้ KT ไปหาข้อสรุปหนี้ค้างจ่ายทั้งหมดแล้วก็เสนอเรื่องกลับมาที่สภากทมประเด็นต่อมาก็คือถ้ามีการจ่ายเงินให้กับ BTSC จะต้องเป็นการจ่ายขาดเป็นการใช้เงินสะสมของกทมก็ต้องรอสภากทมอนุมัติด้วยนะลองฟังดูนะทั้งสองฝ่าย
สายสองของ BTS ซึ่งจริงแล้วก็ครบกำหนด ซึ่งจริงแล้วกทมเองเราก็เตรียมตัวอยู่แล้วฮะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยกระบวนการในการดำเนินการตรงนี้มันมีอยู่2ขั้นตอนที่ต้องไปดำเนินการต่อก็คือเรื่อง มันเป็นการจริงแล้วเป็นเรื่องที่ KT ไปจ้างทาง BTS เดินรถซึ่งตอนนั้นเนี่ยกทมเองทำเหมือนกับมอบหมายให้ KT เป็นคนดำเนินการเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่จะทำการต่อได้คือต้องทำตรงนี้ให้สภาอนุมัติก่อนนะและเรื่องที่สองคือถ้าจะจ่ายเงินก็ต้องเอาเงินที่เป็นสะสมจ่ายขาดซึ่งในสภาก็ต้องเป็นคนพิจารณาเหมือนกันทั้งสองเรื่องนี้คือเรื่องที่จะต้องเอาเข้าสภา ที่ผ่านมาเนี่ยที่ดำเนินการไปเนี่ยเรามีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญนะ พิจารณาเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่มีรายละเอียดเยอะทั้งที่ผ่านมาก็กรรมาธิการวิสามัญก็ได้ศึกษาเรื่องนี้ประชุมไป5หนแล้วเรื่องรายละเอียดต่างๆคิดว่าเดี๋ยวเปิดสภาสมัยหน้าก็สามารถเอาเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของทางสภาได้ ว่าจะดำเนินการต่ออย่างไรเรื่องการชำระเงินตรงนี้ซึ่งแล้วอันนี้ผมว่าทุกคนก็เห็นว่าได้มีการ ดำเนินการแล้วนะคือรถก็วิ่งแล้วระบบต่างๆก็ติดตั้งแล้วมันก็อยู่เหนือเหลือรายละเอียดว่าสุดท้ายแล้วการ จะปฏิบัติตามเงื่อนไขสัญญาจะทำอย่างไรให้มันถูกต้องตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
วันนี้ เราเข้าใจกันแล้วว่า ต้องแบ่ง E&M ที่รับเหมาไป นะฮะแล้วก็ถึงเวลาจ่าย แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง O&M ในการรับจ้างเดินรถ แบ่งเป็นสองอย่าง การแบ่งนี้ E&M มันเป็นเรื่องที่ติดตั้งเรียบร้อยได้ใช้ไปเรียบร้อยกทม.ก็ได้เซ็นรับเรียบร้อยใช้อยู่วันนี้ ก็ มันถึงเวลาจะต้องชำระ ก็ ขอบคุณท่านผู้ว่าที่จะพยายามเอาเข้าสภาเพื่อจะไปผ่านเพื่อจะไปจ่าย เข้าใจว่าประมาณต้นเดือนหน้า ก็จะเปิดสภานะครับเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ทางกทม.จะไปขอให้ทาง สภาเข้าใจและอนุมัติ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้บริษัทมีความ มั่นใจขึ้นนะฮะว่า ประมาณเวลาอะไร เราจะมีเงินก้อนนี้ รับเข้ามาก่อน ซึ่งถ้าถึงวันนั้นน่ะผมเชื่อว่าประมาณ 20,000 ล้านนิดๆ 20,000 ล้านนิดๆนะครับก็เป็นเงินก้อนใหญ่มากสำหรับบริษัทเรา หนี้สินก้อนนี้สิ่งที่เรา มีส่วนด้วยเนี่ย คือวันนี้ มันเกิน 50,000 ล้านแล้ว แล้วก็แบ่งเป็น E&M คือการติดตั้งระบบเนี่ย 20,000 นิดๆอีกส่วนหนึ่งคือการเดินรถ ถึงวันนี้ซึ่ง เป็นตัวเลขที่จริง ทั้งสองส่วน วันนี้ ผมเชื่อว่านะฮะเราได้เข้าใจกันแล้ว เราก็จะแบ่งเป็นสองอย่าง E&M ตัวเลขนี้ ยังไงมันก็เป็นตัวเลขที่ในสัญญา ครบกำหนดในการชำระ ซึ่ง ท่านก็ได้กรุณานะครับจะเอาเข้าสภา เพื่อเห็นชอบและอนุมัติเพื่อดำเนินงานต่อ ที่จะไปชำระก้อนนี้เพราะมันเป็นสิ่งที่ ถึงเวลาชำระแล้วแน่นอนนะครับอันนี้ผมก็ เราเข้าใจเป็นอย่างนั้นซึ่งผมก็ได้รับการยืนยันจากท่านว่า จะพยายามช่วยตรงนี้ให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าก็เห็นใจ ทางบริษัทที่ต้องรับภาระมาเป็นเวลายาวนาน ซึ่งผมคิดว่าถ้าคนอื่น ก็หยุดรถไปแล้วครับ ก็ผมยังยึดอย่างเดิมนะฮะ เพื่อผู้โดยสารของผม ที่ใช้เรามาตลอดเราทำดีมาตลอด
นี่อย่างที่คุณคีรีบอกนะฮะก็ดีใจที่วันนี้ทางผู้ว่าชัชชาติจะนำเรื่องนี้เข้าสู่สภาสภานี่หมายถึงสภากทมนะ
ใช่ฮะ
สภากทม
ใช่
นะครับแล้วก็มูลหนี้แบ่งออกเป็น2ส่วน E&M ก็คือค่าติดตั้งระบบไฟฟ้าและเครื่องกล กับ O&M ก็คือค่าจ้างจากการเดินรถแล้วก็บำรุงรักษา2ส่วนนี้ส่วนแรกก็ 20,000 กว่าล้านบาทส่วนค่าจ้างเดินรถอีก 30,000 กว่าล้านบาทก็รวม2ส่วนก็ประมาณ 50,000 กว่าล้าน นะฮะ
ถ้าท่านชัชชาติช่วยเจ้าสัวคีรีได้เนี่ยโอ้โหรักตายเลย
ใช่
รักตายเลย
ใช่
นะฮะโอ้โหเนี่ยนะฮะถ้าเกิดท่านเป็นหลักนะ ท่านเป็นหลักนำเรื่องนี้เข้าสู่สภากทมนะฮะจริงอยู่ว่าเรื่องมันก็จะเป็นยังไงมันก็ต้องขึ้นอยู่กับทางสภากทมแต่ว่าท่านยังไงท่านในฐานะเป็นผู้ว่า
เออ
นะท่านเป็นหลักได้
เป็นหลักได้
ใช่ไหมท่านช่วยกรุยทางหน่อยให้เรื่องนี้เข้าไปสู่การพูดคุยในสภาหน่อย
อืมอืม
นะฮะเพราะเป็นเรื่องที่ท่านเคยบอกเอาไว้ท่านจำได้ไหมฮะว่าเมื่อท่านเป็นผู้ว่าแล้วเนี่ยท่านจะสะสางเรื่องนี้ ให้รู้ผลภายใน2 เดือนถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ใช่ ใช่ใช่
ภายใน 2 เดือน
เออ
นะฮะซึ่งมันโอ้โหนี่ปีนึงแล้วนะท่านเป็นผู้ว่ามาปีนึงแล้วนะ
นี่เข้าสู่ปีที่สองนะ
ใช่นะครับยังไงท่านขอให้ท่านเป็นหลักนำเรื่องนี้เข้าไปให้รู้ดำรู้แดงนะฮะ
อืมอืม
คือจ่ายเงินทางเอกชนก็เถอะอย่างที่คุณคีรีบอกถ้าเป็นเจ้าอื่น เขาไม่วิ่งแล้วนะฮะ
เออ
เขาไม่วิ่งแล้วและถ้าเกิดเขาไม่วิ่งเนี่ยคนกทมเนี่ยเดือดร้อนหนักแน่ท่านผู้ชมฮะสายสีเขียวไปไม่ถึงบางหว่าไปไม่ถึงคูคตเนี่ยคิดดูสิฮะ
โอ้โหคนตั้งเท่าไหร่อ่ะ
วิ่งแค่เหมือนเดิมอะถึงอ่อนนุช
อืม
ย้อนกลับไปสมัยก่อนเลย
อืม ใช่
วิ่งตั้งแต่จตุจักรถึงอ่อนนุช รถไฟฟ้าสายสีเขียวมีแค่นั้นวิ่งแค่นั้น
วุ่นแน่ใช่ไหมวุ่นแน่
โอ้โห ครึ่งเมืองนะฮะ
ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะฮะที่มีการเปลี่ยนแปลงขยายเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงนะฮะก็ขยายไปจนถึงตอนนี้เนี่ย เป็นทั้งหมด 22 สถานีตั้งแต่สถานีภาวนาจนถึงสถานีสำโรง 22 จากทั้งหมด 23 สถานีนอกจากขยายจำนวนสถานีแล้วนะครับ ก็ระยะเวลาของแต่ละวันก็จะขยายเป็นตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม เริ่มวันนี้วันแรกนะครับนี่นะฮะ สายสีเหลืองนะครับ 23 สถานีระยะทาง 30.4 กิโลเมตร แต่ตอนนี้เราใช้ไป 22 สถานีก่อนก็เกือบครบแล้วฮะ
ใช่ โอ้นี่ผ่านบ้านผมแล้วนะ
ผ่านยัง
จะผ่านแล้วฮะเพราะบ้านผมอยู่87แต่ว่าสถานีเนี่ยอยู่ไม่ได้ตรงปากซอยบ้านผมอยู่ลาดพร้าว83นะตรงบิ๊กซี
อ๋อ อืม อืมอืม
นะครับ อันนี้ผ่านบ้านผมแล้วนะฮะ สบายแล้วน้องเก๊กฮวยได้น้องเก๊กฮวยแล้ว ได้นั่งแล้วนะฮะ22 สถานีมีคนโพสต์ถึงรถไฟฟ้าสายสีเหลืองทุกวันนะ
ใช่
นั่งแล้วก็ตื่นเต้นนะฮะแฟนรายการของเราก็มีนะฮะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไปนั่งรถเล่นนะฮะอย่างที่ไปเที่ยวหัวหินกับเราก็มีคุณปุ๊กสุชิลาเนี่ย
เหรอ
ใช่ชวนน้องสาวไปนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนั่งฟรีไง
อ๋อช่วงนี้
นั่งไปนั่งมานั่งไปนั่งมาคือเขาว่างอ่ะ
<laughs> ช่วงนี้ฟรีอยู่
ใช่ไปเที่ยวกันไหมไปเที่ยวสำโรงอ่ะ นั่งไปถึงสำโรงอ่ะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store